สวัสดีค่ะ ชื่อวันนะคะ หลายคนเนี่ยรู้จักวันในนามปากกาสาลิกาหรือสาวาดวิญญาณค่ะ ส่วนตัวของวันเองในวันมีงานเรื่องสั้นตีพิมพ์ในนิตยสารต่างๆ ตั้งแต่ปี สองห้าสามหก นะคะ จนถึงวันนี้เนี่ยวันได้รางวัลเรื่องสั้นมาแล้ว สาม รางวัลด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆถามวันมากมายเลยถึงคำว่าหักมุม โดยคำคำนี้เนี่ยหักมุมเนี่ยมันคือการจบรูปแบบหนึ่งของเรื่องสั้น แต่เรื่องสั้นจำเป็นต้องหักมุมไหม และจะหักมุมยังไง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องสั้นเนี่ยนะคะ จบได้หลายแบบอ่าไม่จำเป็นที่จะต้องจบแบบหักมุมอย่างเดียว อาจจะจบแบบ happy ending ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องแนวรักโรแมนติกตบจูบอย่างเงี้ยมันไม่ต้องหักมุมอะไรแล้วค่ะ เขียนให้แซ่บเขียนให้ฟิน เขียนให้จิกหมอน และจบ happy ending หรือจบแบบ tragic เสียใจกระชากอารมณ์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเรื่องสั้นประเภทยั่วล้อสังคม หรือเป็นประเภทให้ข้อคิด ก็อาจจะจบแบบให้คิดต่ออ่ะให้เดาต่อว่าเรื่องจะเป็นยังไงหรือจะจบอย่างไร หรืออาจจะจบในรูปแบบของการคลายปม คือวางเบาะแสมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งคลายปมจบก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าหักมุมเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นแนวการจบที่ทำให้ผู้อ่านรู้สึก ว้าว รู้สึกน่าติดตาม รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ธรรมดา มันเป็นเรื่องของคนมีกลืนที่จะเขียนด้วยแบบหักมุม หักมุมสำหรับวันแล้วมีสองประเภทด้วยกัน หักมุมประเภทแรกคือหักมุมในเนื้อหา เนื้อหาเนี่ยเราปูมาในแบบหนึ่งและเราหักจบอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือการหักมุมในเนื้อหา ตัวอย่างเรื่องสั้นนะคะที่เป็นการหักมุมในเนื้อหาเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องเหยื่ออ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ได้รับรางวัลด้วย เรื่องเหยื่อของวันเองนะคะนามปากกาสาวาดวิญญาณ สามารถติดตามฟังเรื่องเหยื่อได้ฟรีในช่องเอ่อหนังสือเสียงถูกลิขสิทธิ์ทาง YouTube เลยนะคะ เรื่องเหยื่อเนี่ยอ่ะหักอ่ะหักมุมยังไง เรื่องมันเป็นการปูมาตลอดว่าคนคนนี้คือเหยื่อ มีคนคนหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนอ่านแล้ว เธอคือเหยื่อมาตลอด แล้วพอตอนจะจบอ่ะ มันก็รู้สึกจบ มันหักมุมตรงไหนอ่ะมันจบแล้วมันจบตามคาดเลยใช่เลยเนี่ย แต่ห้าบรรทัดสุดท้ายคือจุดเปลี่ยนค่ะ คือจุดที่ทำให้ทุกคนพออ่านถึงจุดนี้ฮะ จบอย่างนี้ได้ยังไง คือมันหักเปลี่ยนทิศหักโดยเนื้อเรื่องหักโดยที่ไม่มีใครคาดฝันมาก่อนอย่างเงี้ยเป็นกรณีหักด้วยเนื้อเรื่องแบบที่สองค่ะคือการหักด้วยอารมณ์จบหักมุมด้วยอารมณ์อย่างเช่น เราปูพื้นมาตลอดค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผีอารมณ์คือน่ากลัวคุณฟังเรื่องนี้หรือคุณอ่านเรื่องนี้แล้วคุณโอ๊ยน่ากลัวจังเลยแต่พอจบปุ๊บอ้าวเฮ้ยฮาขำกลิ้งอย่างเงี้ยใช่ค่ะ น่ากลัวมาตลอดเรื่องสามบรรทัดสุดท้ายจบคือฮาอันนี้ก็เป็นหักมุมเหมือนกันแต่หักมุมด้วยอารมณ์เรื่องสั้นที่วันอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนลองไปฟังกันดูเนี่ยนะคะก็คือเอ่อเรื่องผีเมียตาชื่นผีเมียตาชื่นเป็นตัวอย่างการหักมุมทางอารมณ์แบบที่สุดอะคือพอคุณคุณฟังแล้วพอคุณถึงจุดหักมุมปั๊บจบเฮ้ยจริงเหรออารมณ์มันจะเปลี่ยนแบบกระทันหันเลยนะคะ ทีนี้จุดเกิดหรือจุดดับของนักเขียนเลยนะคะสำหรับเรื่องสั้นเรื่องนั้นเลยสิ่งนั้นก็คือ พอคุณหักมุมจบแล้วอะ เรื่องของคุณอะที่มันมีเหตุผลมาตลอดเหตุผลที่ปูมาตลอดเรื่องเนี่ยมัน support หรือมันสนับสนุนการจบแบบหักมุมอันนั้นไหมถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องโดยตลอดนั้น support การหักมุมแบบนั้นนั่นคือเจ๋งค่ะผ่านค่ะแต่ถ้าเกิดว่า เหตุผลทั้งหมดตลอดเรื่องไม่สนับสนุนน่ะไม่สนับสนุนการจบหักมุมแบบนั้นน่ะก็คือไม่ผ่านค่ะ มันเป็นยังไงไอ้ที่บอกว่าเนื้อเรื่องตลอดเรื่องมัน support คือพอคนอ่านอ่านมาตลอดแล้วค่ะพอจบหักมุมปุ๊บเขาไปคิดย้อนหลังค่ะคิดย้อนหลังกลับไปสู่เรื่องทั้งเรื่องแล้วเขารู้สึกว่าเออใช่มิน่าตอนนั้นมันทำอย่างนั้นอันเนี้ยก็คือผ่าน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเขียนเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเจอผู้หญิงที่สวยมากแล้วผู้ชายก็เหมือนตกหลุมรักอ่ะแล้วก็วางเรื่องไปเที่ยวไปไหนไปไหนต่อกันสุดท้ายเนี่ยตอนจบคือต้องได้แล้วแล้วผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นแฟนต้อง happy ending ที่ไหนได้อะมันหักมุมผู้หญิงกลายเป็นแวมไพร์ดูดเลือดผู้ชายตายเลย อ่ะ จบอย่างนี้ได้ไหมมันขึ้นอยู่กับว่าตลอดเรื่องคุณวางมายังไงให้เขาคิดยังไงเช่น พอคนอ่านคิดย้อนไปโอ้โหมิน่า มิน่าตอนนั้นที่มันกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะมันไม่กินเส้นเว้ยมันกินแต่น้ำตกเพราะอะไรเพราะมันเป็นแวมไพร์อุ้ยพอคิดย้อนแล้วมันใช่เหตุผลสนับสนุนโอเคอันนี้คือผ่านเนื้อไหมคะหรือว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะตอนนั้นตอนที่มันสบตาผู้ชายอ่ะตอนที่มันแบบกอดแล้วแบบว่ามันซบไหล่อ่ะเฮ้ยนึกว่าฟินไม่ใช่เว้ยที่แท้ตอนนั้นมันจะดูดเลือดแต่มันทำไม่สำเร็จอย่างเงี้ยได้คือพอคิดย้อนแล้วเรื่องสนับสนุนการหักมุมคือผ่านนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสอง นะคะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยววันจะมาเผยเทคนิคจะมาเล่าให้ฟังว่าเวลาเขียนหักมุมเนี่ยต้องเขียนยังไง ต้องมีกระบวนการคิดอย่างไรนะคะ ซึ่ง เอ่อบอกได้เลยว่ามันจะต้องเจ๋งมากๆ พอทุกคนฟังแล้วทุกคนจะรู้ว่า อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง อ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์สดนะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น จะมาคุยต่อว่า วิธีการเขียนหักมุมเขียนอย่างไรค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ